ไม่ไปหาใครเด้อ ไม่ไปหาใคร ให้พูดตัวเลขต่อคนนั้น เริ่มต้น อย่างเช่นสมมตินะถ้าไม่ไปหาคนนี้คือ
หนึ่ง
ถ้าไปหาคนนี้คือ อันนี้คือซ้อม เอาจริงบัตรเนี่ยคำพูดได้พิษออกมาเต้นหนาห้านไปอันนี้คือคักๆเลย ยืนแบบจึ้งขากระสั้นไปเลยเอา รอบที่หนึ่ง เริ่ม
สอง
รอบที่หนึ่งผ่าน ยังดีอยู่ สมาธิยังนิ่ง มีสติอยู่ ทีเนี้ย one two three four five นะคะ เป็นภาษาอีกได้ป่ะนี่พิธีกรกับปาเป็นเก่งๆดอกแต่ว่าก็อยากพาว่า เริ่ม
One ทั้งอยู่ทั้งอยู่
นี่เตียงทักอยู่เถอะแม่นปะล่ะ เกือบไปท่านเริ่ม
หนึ่ง
มาเลยครับคนแรก เขาไปวันแล้วเนี่ยคนหนึ่งว่า มาไปยังลูกแม่นางหาเพื่อนให้ โอเค อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะลูกนะโอเค ข่อยก็อยากได้ผู้นี้ละเพิ่นเป็นงู เนาะเริ่ม
One
วันถู ถูความหมายคือทั้งถูทั้งถี เรา เอาอีกรอบอีกรอบได้ฝ่าตื่นเต้น อ่ะเริ่มใหม่ ตื่นเต้นแห้งตอนนี้คือแบบว่าขันตินางสมาธิไหนกับที่นั่งอยู่แบบคงทา เริ่ม
วัน
พิธีกรกับเสด็จตามได้งานนี่ เริ่มครับ
One เร็วนะมันเป็นสีมาหน่อย
เอาไหม อ่ะเราคัดละเหลือสองท่านทีนี้มาสองท่านนี้ง่ายๆชิวๆอันนี้เอาพูละไม้เลยบัดนี้ เอาพูละไม้ ลองเพลงเป็นปะ เพื่อนนะ เต้นเป็นใช่ไหมอันนี้เต้นเป็นเต้นได้ดอกรู้จักเต้นในดอกไหม เต้นในดอกรู้จักไหมลูก อ่ะมา เราสี่ท่านสุดท้ายเนี่ยต้องเอาแบบเจ๋งๆออกมาลูก ทำการเต้นในดอก อ่ะอยู่เดี๋ยว เอาห่างๆกันลูก เพราะว่าเบิ่งจากร่างกายแล้วน่าสิจักหน่อยกันเยอะขยับขึ้นมาลูกอ่ะ โอเคอ่ะเต้นได้ดอกปะนี่ อันดับแรกใส่เอวเบาๆก่อน ว้าวเอวอ่อนจังพลคนบอกเอวบ่มีจ้าเอวบ่มีว่า วางเอาหน่อยลูกเอาหน่อยไม่ต้องเขินลูกมีแต่ญาติทั้งนั้น เริ่มย่างถูกเขาย่างถูกเขามันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆเลย นะ มันเป็นผีที่เดือดตายเดือดบอกเขาว่า อ่ะตัวนี้ตัวจี๊ด ตัวนี้ตัวจี๊ดอ่ะเดี๋ยวมอบให้น้องกวางก่อนอันดับแรกนะคะ